สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราจะมากินทุเรียนที่เราแกะนะครับคุณผู้ชมทุเรียนชะนี เป็นไง
ลุยเลย
เอาเลยกินเลย
วันนี้ผมไม่สามารถที่จะเข้าไปนั่งได้
ใช่
พี่เกม
มีแต่คนอ้วนๆ
โอ้โห
<laughs> ไม่คือตัวใหญ่กันทุกคนไงมันติดคุณผู้ชม
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่
เดี๋ยวผมจับเอาอย่างนี้เลยคุณผู้ชม
ของผมกล้ามใหญ่ไงก็เลยเข้าไม่ได้
ให้อยู่กับน้องๆมาเลย
พี่เกมโดนบีบอะถ้ามานั่งตรงกลาง
มาลุยเลยลุยเลยไม่ต้องพูดมากลุยเลย
มา
มาครับผู้ชมครับ
โอ้โห
จัดครับผมทุเรียนนะฮะ
นี่ครับโอ้ลูกนี้เหมือนจะนิ่ม
ฤดูทุเรียนเราต้องกินทุเรียนนะครับผม ชะนีหวานมัน
ๆหวานอ่ะ หวานมาก
เนื้อมันละมุนอะ ชะนีอะ
มิกเพิ่งลงมาจากดอยคุณผู้ชม
ใช่ครับ
มันมากเลยอะ
ลงมาเลยกินทุเรียน กลับไปแล้วอ้วนเหมือนเดิม
ก็โอ้โหน้ำหนักลงตั้งเยอะนะพี่เกม
เหรอ
ออกกำลังกายครับ
มิกอยู่ไหนเชียงรายเนาะ
ครับ
ดอยเชียงรายคุณผู้ชม
อยู่ แม่สายครับ
แม่สาย แม่สายฝนตกน้ำท่วมบ่อยไหมเหรอ
ใช่ครับ
เย็นไหมข้างบนอะ อากาศ
ตอนเช้าหนาว
มันเช้าหนาวเลยเหรอ
มาครับทุกคน
เอาลุย
ชิมทุเรียนกันครับผม
ไม่ต้องพูดเยอะ
ฟินมาก
ไม่ต้องถามอะไรเยอะ ร้อนในอย่าไปกลัวครับ
อากาศอย่างนี้ด้วยอ่ะ
เป็นอยู่ <laughs> หอมมัน
วันนั้นพี่ไปกินบุฟเฟ่ทุเรียนมา
ที่ไหนพี่เกม
ไอ้ไมโครเขาจัด3 วัน
คุ้มไหมคุ้มไหม
หมดแล้ว หมดแล้ว
เยอะ
ที่ว่า599นะ
600อ่ะ600นั่นแหละ599แหละ โอ้โหไม่ไหวเลยอ่ะ เดินอย่างนี้เดินโกงออกจาก
<laughs>
<laughs> เดินโกงออกจากห้างอ่ะ ไปอิ่มอ่ะ
โก่งคืออะไรไม่รู้จัก
โก่งตัวโก่งตัวอย่างงี้โก่งโค้งอย่างงี้
เดินตัวงอครับผม
อ๋อ
ตัวงออ่ะ
ตัวงอโค้งโค้ง
แบบ ไอ้ภูสุดท้ายน่ะ จะพุ่งแล้วอะ
ยัดอะไรขนาดนั้นน่ะ
โอ้โห
อันหนึ่งวันแดก หนึ่งวันเยอะมากเลย
ดีแมงวันตัวเล็ก
กินได้แมงวัน
สีมันอย่างกับลูกเดียวกันหมดเลยเนาะ สีแบบเหลืองมาก
วันนี้ก็จะแสงเอาดำๆหน่อยคุณผู้ชมเพราะว่ามันมืดครึ้ม แสงไม่มี
ฝนจะตก
ก็เลยแบบคนดำๆหน่อยไม่เป็นไรเนาะ ดูแสงดูสีทุเรียนมันจัดจ้านดี ที่แรกกะว่าพี่จะแข่งกินกับไอ้นนท์นะวันนี้ แข่งกินทุเรียนอ่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวมูนอ่ะ
ผมมาก่อน
พอดีมิกมาพอดีเลยก็เลยให้กินกับมิก
รอบที่แล้วแพ้ไงแข่งแพ้ผมมาม่า
อ๋อ
อยากแก้มือไงของหวานมาวันเนี้ย
เดี๋ยววันหน้าต้องผมแข่งกับนนท์
เออนะ
แข่งดันพื้นใหม่ไหมล่ะ
เออ
อ่า
เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้กัน
แข่งดันพื้นใหม่ไหมล่ะ
พรุ่งนี้
อาจจะตอนนี้พี่อาจจะแรงลดไปเยอะแล้ว
แข่งกินไม่ได้เหรอ
ไม่เอา
แข่งกินผมไม่แพ้แน่นอนอ่ะ
<laughs> พุงเหลืออยู่นิดเดียวเหรอแข่งกิน
นี่ เดี๋ยวนี้เขาออกกำลังกายบ่อยนะเดี๋ยวยกเวทเดี๋ยว
อือหือ
ชกกระสอบทรายเดี๋ยวเตะกระสอบทรายนะนี่
ยกก็ไม่ถูกท่าพี่เกม
มันหนัก
เดี๋ยวเย็นนี้ผมสอนว่ายกยังไงได้ครับ
สอนเด็กดิ เดี๋ยวพรุ่งนี้สอนเด็กดิ
บถาดนี่นะมั่งเนาะ
หมดจะ พากันเดินโก่งโค้งอะ
โกโก้อีกละ ไม่เป็นดันเลยอ่ะ
ฮะใครดัน
ไม่ทุเรียนไม่
ใคร
ทุเรียน
เป็น
โค้งโค้งใครโค้งโค้งใครดัน
ดันเลย เนื้อทุเรียนไม่เป็นดัน
อ๋อ นึกว่า
พูดไม่ชัดอ่ะคุณผู้ชม
นึกว่านนท์จะโค้งโค้ง
โกโก้เลย
เนื้อแบบพอดีกับเม็ดเยอะ
สุดคุณผู้ชมสุดเลยทุเรียนวันนี้
ให้ดูเม็ดนี้
อือหือ
แต่
เม็ด
ไป
ชะนีมัน
เต็มเลยไหม
เอาหางมันมากันกัน
แต่ชะนีมันก็จะเม็ดใหญ่นิดนึง เม็ด
นี่นะ
เห็นไหมใหญ่กว่าหมอนทอง
ใช่ครับ
แต่สังเกตว่าทุเรียนปีนี้ ไม่เข้มเหมือนทุกปี ฝนมันมาเร็ว
ไม่ค่อยหวานใช่พี่เกม
มันไม่ค่อยหวานมันไม่เหมือนทุกปีอ่ะ พี่ไปกินไอ้บุฟเฟ่ก็ไม่ค่อยอร่อยนะ
แล้ว
แบบนี้เลย
มันไม่ค่อยอร่อยหมอนทอง
แต่ผมชอบแบบนี้นะ
จืดจืด จืดจืด
แต่มันฝนมันมาไวไง
เออมันดูจืดจืดอ่ะมันไม่ได้แห้งแล้งอ่ะ
ใช่ครับ
ถ้า ปีไหนที่แห้งแล้งอ่ะ ทุเรียนจะอร่อย
มันหวานมันดูดน้ำต้น
มันจะ เหมือนมันขาดน้ำอ่ะ อันนี้ฝนมาเร็ว
แซ่บ
ปีนี้มันบอกไข่แรงเนาะ
ฝนมาเร็ว
ฝนมันมาไวครับ
ทำให้แบบทุเรียนกินน้ำไปปุ๊บถึงเวลาตัดมันอมน้ำอ่ะ
มันจางไปหน่อย
ไส้มันเปี้ย มันบ่แห้งอ่ะ เนื้อมันบ่แห้งอ่ะ
น้ำเยอะ
มันสกัดความหวานออกมาได้ไม่ทั่วถึง แต่มันก็โอเคนะผมว่า มันก็มัน
อร่อยเลยอ่ะ ใช่
เพิ่มแสงสองหนุ่มนิดนึงคุณผู้ชม
อยากลองให้พี่เกมมานั่งน่าจะโดนเบียดแล้ว
เบียดไม่ไหว
ให้พี่เกมนั่งตรงกลาง
เนาะ
แล้วนั่งข้าง
ตัวน้อยเลยแหละหนังตรงกลาง เอาเด้อเอาเด้อ
สุดยอดอ่ะ
นี่เขาไปจำเม็ดมันได้ก่อน
แค่นี้บ่ขนาดหรอก ไม่ต้องเพื่อนเมียง ไอ้ชะนี
เฮ้ยมันติดง่ายเนาะ
แล้วมากินทุเรียนแล้วก็ชวนพี่ไปตกกุ้งไปได้ไม่
ห่อนภายนอกภายใน
เข้มดีจัง
โอ้โหพูนี้ นุ่มละมุนเลยอ่ะ อืม
บ่มีเม็ดเหรอ
มี
อ๋อ
ปอกใหญ่
คิดว่าบ่มีเม็ด <laughs> แน่นนะนั่นเนี่ย กินนิดเดียว แน่น
ชิวๆอ่ะ ของแซ่บ
นี่ยังไม่ได้ไปเห็นในสวนมั้ง
ยังครับ เห็นแต่ในคลิป
ต้องไปดูในสวน อินทผลัมด้วย
ออกแล้วตอนนี้
ใช่ออกแล้ว
ต้องไปขโมยกินละ
ยังไม่สุกเลย
เราต้องไปทำคลิปขโมยทุเรียนพี่เกม
บางลูกเป็นโลนะ
ถึงแล้วใช่บางลูก
เป็นโลแล้วบางลูกอ่ะ
หนักเต็มต้นแล้วตอนนี้
ใหญ่แล้ว
ต้นที่เป็นก่อนถึงแล้วล่ะ
ต้นหนึ่ง20 กว่าลูก
ผมอุตส่าห์เนี่ยเดือนหน้านี่ผมลามานี่ผมจะมาช่วยพี่เกมขึ้นทุเรียนอย่างเดียวเลย
ไม่ทัน ไม่ทันต้องอีก2 เดือนนู่น
กะ
มันกำลังเบ่งผูช่วงเนี่ย มันกำลังสร้างเม็ดปุ๊บนู่นนะ60 วันขึ้นไปมันจะเริ่มเบ่งผูละเริ่มสร้างผูละสร้างเนื้อ
ตอนนี้มันยัง
ตอนนี้ยัง มันกำลังสร้างทรงอยู่ กำลังใส่ปุ๋ยสร้างทรงอยู่ โอ้อิ่ม เอาเลยเอาเด้อ
ทำไมกระเพาะแพะกันจังอ่ะ กินเยอะๆเลย
ไม่แต่กินเยอะเดี๋ยวไปเอออะเอออะ
อ๋อไปตกกุ้งโอเค
โอ้ ร้อนนงร้อนในขึ้นมา นี่เอาเลย พี่กินบ่อยอ่ะ
ผมเต็มถาดนี้ผมกินคนเดียว
อร่อยมากเลยชะนี
มาผมเอาพูนี้พูสุดท้ายพอแล้ว มันแน่น นนนี่
หมดไปเยอะนะ
กินได้หมดถาดนี้นะครับผู้ชม
โหหมดนี่ไม่ไหวหรอก เนื้อเหมือนไอติมอ่ะ มันนุ่มอ่ะ
ไทยเย็นๆนี่ไทยอย่าลำเนาะ
ใช่ต้องเอาไปแช่เย็นเหมือนไอติมไปเลยอ่ะ
ไม่ได้ทันกินอึ่งไหมเนี่ย ได้กินอึ่งเหรอ
ไม่ทันเลยครับปีนี้ไม่ได้กิน
บ่ทันเลยเหรอ
เดี๋ยวรอฝนตก
อึ่งกับบ่ตัน
มาตัน
นี่ลาได้มากี่วัน
10 วัน
10 วัน บ่แน่นะ
ถ้า10 กว่าวันเนี่ยฝนตกได้กิน
ถ้าตกมาตั้งหา
ถ้าเขาว่าฝนตกทุกวันเนี่ยนะ
ตกมาตั้งหาหนึ่งในหลายได้จับอยู่
มันตกประมาณ2 รอบแล้วแต่ตกน้อยแต่ออกอยู่ออกนิดเดียว
แน่นอนนี่ตีสองตีสามนี่ ไปคนเดียว
มนุษย์หัวแบต
ไปคนเดียวมันเรียกพี่หรอก เนี่ยคุณผู้ชม
ไปเจอกันในวันนั้นนะ
ไปถึงเอ้าไอ้นี่ บอกให้มันฝนตกปุ๊บให้มันมาหานี่
มา
บอกไปคนเดียว
มันเบลอตอนดึกๆผมเบลอตื่นมาเฮ้ยฝนตกออกไปเลยอะไรเงี้ย
ใส่กางเกงไอ้หมูเด้งไปเลยอ่ะกางเกงขายาวเกงนอนอ่ะ
ออกมาไปเลยนะพอฝนตกอ่ะ
ไปเจออ่ะโอ้โหบอกให้มาหาไม่มา
สู้พี่เกมก็ไม่ได้
พี่โทรไปปลุกด้วยนะ โทรไปปลุกมันเงียบพี่ก็เลยคนเดียวไงที่ไหนได้มันไปคนเดียว
ไปแล้ว
ไปแล้ว
จะไปเจออยู่นู่น
มันน่าด่าน่าด่ามาก
ไปก่อน ไปก่อนจะโทรแล้วอ่ะ
แต่เรามีม่งเราอยู่ถ้าฝนตกหาใหญ่อะพี่เกม
ม่งเลย
ม่งนั้นผมก็ลงไปแล้ว
มง
<laughs> พี่เลยแบบเห็ดถอบออกจากนู่นพี่ไม่ไปบอกไม่บอก
<laughs> ไปคนเดียว
พี่ไปคนเดียว แล้วพี่ก็ไม่ไปเก็บด้วย
เอาปล่อยมันแก่อยู่นั่นนะ
เหมือนปีนั้นนะพี่เกมเคาะบ้านน่ะขึ้นไปเคาะบ้านดูน่ะ
ปล่อยมันแก่อยู่นะ
กว่าจะตื่น
พี่ก็ไปหาว่า เพราะ วันนั้นมิกนี่ไปอยู่ไหนไม่รู้วันนั้นอ่ะ ขึ้นไปหา
<laughs> ผมหนีไปจับกบแล้วนั้น
เหรอ
2 ปีแล้วการน้องไม่ได้กินข้าวอ่ะ
ของปีแล้วเหรอ
ปีแล้ว ปีแล้วปีแล้วก็เข้าไปทหาร ปีนี้ก็ยังไม่ได้กินเตี้ย
ลืมรสชาติแล้วมั้ง
นั่นแหละ
2 ปีแล้ว
กินแต่กบ กินแต่กบ
กินแต่กบ
กบภูเขา แถวเชียงรายอ่ะกบภูเขาเยอะ
บะมี่
<laughs>
แต่เชียงรายนี่สัตว์อุดมสมบูรณ์มาก ไส้เดือนนี่ตัวขนาดนี้
ฮะ
เหรอ
อืม
ใช่เหรอ
ขนาดเนี้ย จริงไส้เดือนอะตัวโคตรใหญ่
เฮ้ย
นั่นเอาหุ้มมดนะ
<laughs> อะไรอ่ะ
เฮ้ยถ้าพี่แข่งกับนนท์เนี่ยมันมีสิทธิ์แพ้มันนะเนี่ย
เฮ้ย
เออ
แพ้พี่เกมผมก็แพ้
กินเรื่อยๆแหละ
เอาละเดี๋ยวให้ยายกินบ้างไปกินเยอะ รู้ไหม <laughs>
<laughs> ต้องเบรกไว้ก่อนนะ โอเค
เดี๋ยวให้คนที่บ้านกินบ้างรู้ไหม
<laughs> แน่น
ชอบชะนีอ่ะ
แรงนี่บอกกินข้าวละ
อร่อยมากเลย
<laughs>
พี่ชอบสีมันเข้มดิชะนี
อร่อยมาก
ก้านยาวก้านยาวอร่อยนะที่เรากินกันอ่ะ
นั้นอร่อยมาก
ไม่ได้กินก่อน ก้านยาว
ตอนนั้นน่ะ
เออ
ตอนอยู่กะ ที่ว่ามัน โอ้แต่ปีนั้นมันหวานนะ
อืม
ปีนี้มันบ่ค่อย
อือหือ
ไปทำไรนะ
นี่โหยังบ่ยิ้มทำไมรู้
เอามันกำลังล้ำไปนี่
มันฟินอะ
ไม่ มันหมดแรง
อ๋อต้องการ
ทำงานมา
อากาศมันได้
ทำงานมา
พลังงานเยอะ
เอออากาศมันได้ หมดขึ้น เสียพลังงานมา
ก็เลย
ทำงานทำงาน
ปล่อยมัน
สักหน่อย
ให้มันได้กินน้ำตาลให้กินอะไรให้มันชื่นใจไหม
โอเค
อืม
พอแล้ว
เอาละ มาเต็มที่เด้อ มิกอะ
เดี๋ยว
ท้องมีแค่นี้แหละผม ไม่ไหวแล้วตอนนี้
ไม่ไหวละโอเคเดี๋ยวเราต้องมีภาระไป
ยังกินได้อีกแหละแต่เหลือไว้ให้คนอื่นกินบ้าง
ตกกุ้ง ตอนเย็นไปตกกุ้ง โอเคไปลาคุณผู้ชมไปเพียงนี้ นน
สุดยอดเลยคุณผู้ชมวันนี้อิ่มมาก
อร่อยมากอิ่ม
เนื้อแบบว่าเด็กไอติมอ่ะอร่อยมากคุณผู้ชม
อย่างไอติมแล้ว
โอเคอิ่มแล้วใช่ไหม
อิ่มแล้วครับ
โอเค
อิ่มแล้วก็ไป โอเคสวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อิ่มแล้วไม่เอาอะไรแล้วนะ
พอแล้ว
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วไม่เอาอะไรแล้วกลับ
อิ่มแล้วไม่เอาอะไรแล้ว